หลอนก่อนเล่า ตรงนี้ล่ะโว้ยไอ้เข้ม ระวังตัวด้วยนะลุงขาว ข้ารู้สึกใจคอไม่ดีเลย ได้เวลาแล้วโว้ย คำพูดของลุงขาวย้ำเตือนว่าได้เวลาแล้ว ทั้งสองได้เดินผ่านซากปรักหักพังเข้าไปยังวิหารหรือว่าปราสาทอะไรสักอย่าง และสิ่งที่บังเกิดรอบข้างก็ดูแล้วเหมือนสิ่งมหัศจรรย์ม่านแสงระยิบระยับเหมือนเป็นประตูกั้นเปิดให้ทั้งสองนั้นได้ผ่านเข้าไปและที่อยู่ตรงหน้าก็มีหีบสมบัติที่เปิดรอทั้งสองเอาไว้ เฒ่าขาวหรือว่าลุงขาวนั้นได้เอื้อมมือลงไปหยิบบางสิ่งขึ้นมาปรากฏว่าเป็นกำไลที่สวยงามแค่นี้ก็คงจะพอแบ่งกันได้แล้วเว้ยไอ้เข้มรีบไปกันเถอะ แต่ทว่าบางสิ่งที่อยู่ในเงามืดนั้นจ้องมองออกมาไม่พูดพร่ำทำเพลงเจ้าสิ่งนั้นกระโจนเข้ามาใส่มีหนำซ้ำอย่างกายร่างเป็นเสือตัวใหญ่พุ่งตรงมาที่คนทั้งสอง และด้วยสัญชาตญาณของพรานป่านักล่าสมบัติทั้งสองก็ได้ยกปืนขึ้นมาประทับและก็เหนี่ยวไกแบบไม่ลืมหูลืมตาและร่างของเจ้าเสือผีนั้นก็เต็มไปด้วยรูกระสุน แต่มันก็พยายามลุกขึ้นมาก่อนที่มันจะได้กลับหลังหันและก็วิ่งหนีไป เดี๋ยวมันกลับมาอีกแน่พวกเรารีบไปกันเถอะ เมื่อได้ยินดังนั้นไอ้เข้มก็ได้เอามือลงไปล้วงหวังว่าจะหยิบอะไรติดมือมาสักอย่าง แต่ทว่าเสียงของบางอย่างที่เคลื่อนที่มา และก็ปรากฏต่อหน้าของคนทั้งสองทำให้มือไม้แขนขานั้นชาไปหมดถ้าจะจริงอย่างที่เขาว่างูยักษ์ยี่สิบศอกที่คอยเฝ้าสมบัติในตำนานทำให้ทั้งสองนั้นหัวใจแทบจะหยุดเต้น อยู่นิ่งๆไว้ไอ้เข้มเอายังไงต่อดีเนี่ยลุงขาวในขณะที่สัญชาตญาณของทั้งสองนั้นไม่ได้เร็วกว่างูเจ้าที่เพราะข่าวนี้ยังไม่ทันได้ยกปืนขึ้นมาประทับบ่าเตรียมยิงก็ต้องกลิ้งกันไปคนละทิศละทาง ลุงขาวที่ตั้งหลักได้ก็ทำการเสกปืนทำให้ความสนใจทั้งหมดนั้นเพ่งไปที่ลุงขาวเพียงผู้เดียว จังหวะนี้ละไอ้เข้ม รีบหนีออกไปจากบริเวณนี้ แต่ไอ้เข้มนั้นมันเหมือนว่ากำลังงงงมึนๆของมันอยู่ และเจ้างูใหญ่ก็เห็นมันเป็นเป้านิ่งอีกครั้งพุ่งเข้ามาโจมตีเป็นคำรบที่สองแต่ทว่าเหมือนม่านหมอกนั้นกั้นขวางเอาไว้ ไปสิโว้ยไม่ต้องห่วงข้า รีบไป เมื่อไอ้เข้มพอจะเริ่มมีสติมันก็ตั้งหน้าตั้งตาวิ่งหนีไป และเหตุการณ์ต่อจากนั้นก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เรื่องมันก็เป็นอย่างที่ข้าเล่าให้เอ็งฟังนี่แหละไอ้เหี่ยวเอ้ยข้าช่วยลุงขาวพ่อเอ็งไม่ได้จริงๆไม่เป็นไรหรอกลุงเข้มข้าเข้าใจดีนะ ผ่านมาหลายสิบปีแล้วแกคงจะไปเกิดใหม่แล้วล่ะว่าแต่เอ็งไม่อยากไปเห็นที่ตรงนั้นด้วยตาของเอ็งหรือไงเล่าเมื่อไอ้เหี่ยวได้ฟังคำเชื้อเชิญของลุงเข้มแล้วก็รู้สึกว่าอยากไปขึ้นมาไม่ใช่ว่าอยากได้สมบัติหรือว่าอะไรเพียงแต่อยากไปเห็นด้วยตาของตัวเองก็แค่นั้นผ่านป่าตรงนี้ไปก็ใกล้ถึงแล้วละข้าก็ชักตื่นเต้นขึ้นมาแล้วสิลุงเข้ม งั้นข้าของีบก่อนนะลุงเข้มเดี๋ยวข้าจะมาเปลี่ยนให้การเปลี่ยนเวรเปลี่ยนยามในยามค่ำคืนนั้นก็เพื่อจะสอดส่องสายตาหาสิ่งที่มันผิดปกติเพราะต้องช่วยกันระวังภัยนอกจากสัตว์ร้ายหรือว่าสัตว์ป่าแล้วก็อาจจะมีบางอย่างเช่นอสูรกายหรือว่าผีป่าเสือสมิง ม่านหมอกที่อยู่ในป่านั้นได้นำพาบางสิ่งมาด้วยนั่นก็คือผีป่าดูท่าดูทางเหมือนว่ามันจะรู้จักกับลุงเข้มซะด้วย เสียงขยับปืนของพรานเข้มทำให้ไอ้เหี่ยวนั้นรู้ว่ามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแน่ๆ ปรากฏว่าเป็นเก้งเป็นกวางที่ออกมาหากินดินโป่งความเงียบของป่านั้นทั้งสองต่างก็อยู่กันนิ่งๆแต่ทว่าสายตาของไอ้เหี่ยวนั้นได้มองไปที่จุดจุดหนึ่ง เมื่อกี้เอ็งเห็นแล้วใช่ไหมไอ้ผีป่านั่นนะ ยังไม่ทันที่ไอ้เหี่ยวนั้นจะได้ตอบอะไรหมูป่าก็ได้เดินมานอนแทนที่และข้ามคืนที่ดูเหมือนว่าจะโหดร้ายก็ผ่านไปแบบง่ายๆเจ้าผีป่ามันไม่ได้ย้อนกลับมา จนกระทั่งถึงเช้าหมูป่าก็หายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ลุงเข้มก็ได้เดินลงมาสำรวจแล้วก็หาเสบียงไปด้วย รอข้าด้วยสิลุงเข้มเฮ้ยไอ้หนุ่มอ้าวนึกว่าไม่มีชาวบ้านอยู่แถวนี้ซะอีก รีบออกไปจากป่านี้ซะไอ้หนุ่ม ไม่รู้ว่าลุงคนนี้มาจากไหนพูดจบแกก็เดินหนีไป แปลกคนจริงๆเลยเว้ย เอ็งกำลังพูดกับใครให้เหี่ยวเมื่อกี้ข้าเจอใครก็ไม่รู้เดินเข้าไปทางป่านู่นแล้วล่ะงั้นพวกเราก็รีบไปกันเถอะทั้งสองต่างก็พากันเดินเข้าป่าลึกเข้าไปอีกและก็จัดแจงทำห้างเป็นที่พักกันเหมือนเดิม ในขณะที่ลุงเข้มนั้นก็เริ่มสับประงกด้วยความง่วงและความเพลีย ออกไปจากป่านี่ซะพูดจบลุงคนแปลกหน้าก็หายตัวไป ลุงเป็นใครเนี่ยแล้วมาบอกกับข้าทำไมเล่า เอ็งกำลังพูดกับใครฮะไอ้เหี่ยวเอ้ยข้าข้าฝันไปนะว่าแต่เราก็จะถึงที่หมายหรือยังเนี่ยลุงเข้ม และลุงเข้มก็ได้แหงนไปมองที่ท้องฟ้าเห็นพระจันทร์ค่อยๆกลายเป็นสีเลือด ตอนนี้ล่ะได้เวลาแล้วเว้ยไอ้เหี่ยว ยังอยู่ที่เดิมจริงๆด้วยรูปปั้นที่คุ้นเคยทำให้จำได้ว่าที่ตรงนี้ได้เคยเกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน และเมื่อก้าวข้ามผ่านรูปปั้นไปลำแสงที่พวยพุ่งกั้นบริเวณสถานที่เก็บสมบัติก็ได้ปรากฏขึ้นมาอีกครั้ง ตามข้าเข้ามาไอ้เหี่ยวยังอยู่เหมือนเดิมเลยนี่นะ ทรัพย์สมบัติที่อยู่ตรงหน้ามากมายดูเหมือนว่าลุงเข้มไม่ได้พูดโกหกเลยแม้แต่น้อยท่าทางที่ดีใจของแกนั้นตรงข้ามกับไอ้เหี่ยวโดยสิ้นเชิง ในขณะที่ไอ้เหี่ยวก็สอดสายสายตาเผื่อว่าจะเจอโครงกระดูกของผู้ที่เป็นพ่อได้บ้างมัวทำอะไรของเองอยู่ให้เหี่ยวรีบมาช่วยกันขนสิแต่ยังไม่ทันได้เคลื่อนย้ายสมบัติเจ้าผีป่ามันก็ได้โผล่มาอีกครั้งมันอ้าปากร้องลั่นไอ้เหี่ยวก็มือสั่นยิงสวนมันไปและเจ้าผีป่าก็ได้วิ่งหนีเตลิดไปอีกทางมันตัวอะไรกันแน่เนี่ยข้านึกว่าเป็นเสือสมิงซะอีกมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกรีบช่วยกันขนหีบนี่ไปจากที่นี่เถอะ ข้าไม่ได้อยากได้สมบัตินี่หรอกนะลุงเข้มก็ตามใจเองเถอะนะแต่ช่วยข้าขนออกไปจากตรงนี้ก่อน แค่ทั้งสองช่วยกันยกหีบผ่านม่านแสงนั้นออกมาซากปรักหักพังก็หายวับไป ช่วยกันฝังไว้ตรงนี้ละแล้วที่เหลือข้าจะมาทยอยขนเอง เมื่อแบ่งสมบัติส่วนหนึ่งไว้ในห่อผ้าขาวม้าทั้งสองก็ได้เดินจากตรงนั้นมา แต่ภาพในมโนสำนึกของใครบางคนก็ได้ผุดออกมาแสงไฟจากลูกกระสุนปืนได้พุ่งผ่านมาจากด้านหลังเป็นผีเฝ้าป่าไปเถอะนะลุงขาวความลับนี้ข้าจะเก็บไว้คนเดียวพูดจบแล้วก็ยืนยิ้มต่อหน้าของไอ้เหี่ยวเป็นอะไรไปหรือลุงเข้มข้าเห็นยืนนิ่งอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วนะไม่มีอะไรหรอกไปกันต่อเถอะหรือว่าแท้ที่จริงแล้วไม่ใช่ฝีมือของเจ้างูยักษ์นั่นในขณะที่ไอ้เหี่ยวกำลังจะตามไปนั้นแสงบางอย่างก็ได้ทะลุออกมาจากพุ่มไม้ แล้วมาก้มลงไปเก็บขึ้นมาก็พบว่าเป็นกำไลอันงาม และก็ยังไม่ทันที่จะได้ทำอะไรต่อภาพของไอ้เหี่ยวนั้นก็ตัดขึ้นมาซะดื้อๆผ่านท้ายถูกกระแทกเข้าไปที่หัวเป็นตายเท่ากันเป็นผีเฝ้าป่าไปอีกคนนะไอ้เหี่ยว ผ่านไปไม่รู้ว่านานแค่ไหนจู่ๆหมูป่าก็ได้มาปลุกให้ไอ้เหี่ยวนั้นฟื้นขึ้นมา ตื่นได้แล้วไอ้เหี่ยวลุกขึ้นมาแล้วก็ตามข้ามาทางนี้ ถึงตอนนี้ไม่รู้ว่าแกรู้ชื่อแซ่ได้ยังไงแต่ก็ต้องเดินตามไปเพราะคนที่ไว้ใจที่สุดนั้นเพิ่งจะหยิบยื่นความตายให้มาไม่กี่นาทีนี่เองแท้จริงแล้วลุงคนแปลกหน้านี่ก็คือลุงขาวจำแลงมานี่เอง ร่างของไอ้เหี่ยวที่เดินกระเสือกกระสนมาจนพ้นชายป่าได้มาทรุดลงกับที่ต่อหน้าของไอ้เข้มพอดิบพอดี ดวงเองแข็งเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวไอ้เหี่ยวเอ้ย งั้นก็อโหสิให้ข้าด้วยเถอะไอ้เหี่ยวได้ยินดังนั้นก็ค่อยๆลุกขึ้นมานั่ง ก่อนที่ร่างกายจะค่อยๆเปลี่ยนไปเมื่อเงยหน้าขึ้นมาแสยะยิ้มปรากฏว่าเป็นผีของลุงขาวไอ้เข้มก็ถึงกับตกใจวิ่งหนีไป แต่แล้วก็ต้องหยุดชะงักเมื่อพบว่ามีงูเห่าตัวใหญ่มาขวางหน้าไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่เล่าก่อนหน้านี้จริงหรือเปล่าแต่ทว่าตอนนี้มีงูเห่าตัวใหญ่เกิดขึ้นมาจริงๆไอ้เข้มค่อยๆถอยหลังกลับและกลั้นหายใจเอาไว้กลัวว่างูเห่าจะหันกลับมา แต่ว่าเจ้างูเห่ายักษ์ตัวนั้นก็รู้ตัวเลื้อยไล่กวดตามมาติดๆจนกระทั่งวิ่งวนกลับมาที่เดิม แต่ที่น่าแปลกก็คือหีบสมบัติก็อยู่ที่เดิมด้วยท่าทางที่ตกใจกลัวสุดขีดของไอ้เข้มเหมือนว่ายอมรับชะตากรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นและก็คงหมดเวลาของผีป่าตัวเก่าที่ต้องมาเฝ้าสมบัติเพราะจิตใจที่ชั่วร้ายและโลภมากของไอ้เข้มนั้นได้เปลี่ยนร่างของมันให้ชั่วร้ายกลับกลายเป็นผีป่าไปด้วย และก็คงจะเป็นผีอยู่เฝ้าสมบัตินี้ไปชั่วกับชั่วกันจนกว่าความโลภจะได้นำพาใครอีกคนมาเป็นตัวตายตัวแทน ตามแสงไปทางโน้นและไม่ต้องย้อนกลับมาอีกสายสัมพันธ์ของผีลุงขาวอย่างน้อยก็ยังคอยช่วยเหลือส่งให้เหี่ยวนั้นไปถึงปลายทางหรือว่าออกจากป่าแห่งนี้ไปและก็ยังมีสิ่งที่ควรจะได้ติดไม้ติดมือของไอ้เหี่ยวไปด้วยพบกับสิ่งที่น่าสนใจท้ายคลิปผมนะแหบหลอนก่อนเล่าลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
Okay.
ก็แค่เปลี่ยนมาใช้ไฟโซล่าเซลล์สว่างยันเช้าผีที่ไหนก็ไม่ต้องกลัว คลิกที่ลิงก์ได้เลย โอ้ยหน้ากากผีลูกกระตาเด้งดึงใส่เล่นแล้วดูตลกมากกว่าน่ากลัวนะเนี่ยลิงก์สั่งซื้อหากันเอาเองนะพี่สมถึกขอตัวไปสั่งก่อนนะสักอันสองอันไปก่อนละ
ก่อนจากกันไป ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกได้โปรดคุ้มครองป้องภัยให้กับแฟนรายการจงอยู่รอดปลอดภัย และอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ